บทนี้ผมจะสอนวิธีสร้างโมเดลประตูและหน้าต่างนะครับ ประตูในโครงการเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 type นะครับ ก็จะมีบานเลื่อนแล้วก็บานเปิดเดี่ยว ส่วนหน้าต่างเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 type ก็จะเป็นบานเลื่อนแล้วก็บานกระทุ้ง ในบทนี้ผมจะสอนวิธีการวางประตูและหน้าต่างโดยการใช้คำสั่ง door แล้วก็ window นะครับ ซึ่งตัว Family ประตูกับหน้าต่างเนี่ยผมเตรียมไว้ให้ในไฟล์ template เรียบร้อยแล้ว ไปที่ระดับพื้นชั้น 1 เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการวางประตูก่อนนะครับ โดยจะไล่ตั้งแต่ D1 ไปถึง D3 ให้เราไปที่คำสั่ง Architecture Door ครับ แล้วก็เลือกตัว Sliding Door ตัวนี้ D1 ก็วางประตูได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะวางประตูไปก่อนนะครับ วางให้ครบทุกตำแหน่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดตำแหน่งกันอีกทีหนึ่งวาง D1 เสร็จแล้ว ผมก็คลิก Escape ออกครับ จากนั้นก็มาเลือกคำสั่ง door เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกหาตัว D2 D2 ก็จะมี 1 ตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น D3 การกด Space Bar นะครับ มันจะเป็นการ Mirror กับบานประตูหลังจากเราวางประตูเสร็จแล้วนะครับ ให้กด Escape ออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาคลิกที่ประตู D1 ครับ จากนั้นมาคลิกที่ Edit Type ให้เราทำการเปลี่ยน Type Mark ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น D1 ทำเช่นเดียวกันกับประตูอีก2 Type นะครับ D2 ก็ Edit Type เปลี่ยน Type Mark เป็น D2 D3 ก็เหมือนกันโอเค ต่อไปก็จัดตำแหน่งนะครับ โดยผมจะใช้คำสั่ง dimension ช่วยนะครับ อย่างตรงหน้าบ้านเนี่ยผมจะใช้คำสั่ง dimension ครับ มาคลิกที่กึ่งกลางเสา ก็คลิกที่กึ่งกลางประตูนะครับ แล้วก็กดตรง EQ ตรงนี้นะครับ มันก็จะจัดตำแหน่งตัวประตูของเราให้อยู่ในกึ่งกลางของเสาแล้วนะครับ กด Escape แล้วก็กด Delete ตัวนี้ทิ้งไปส่วนบานที่อยู่ตรงระเบียงมันจะอยู่ชิดกับเสาเลย ผมก็มาคลิกที่ประตูครับ ใช้คำสั่ง move มันให้มาชนกับเสา แล้วก็กดที่ตัวประตูครับ กดที่ space bar เพื่อปรับตำแหน่งของประตูนะครับ หรือไม่เราก็จะมาคลิกตรงลูกศรนี้ก็ได้นะครับ สลับตำแหน่งของมัน ต่อไปบานห้องนอน มาที่ 3D นะครับ มาตรวจสอบความถูกต้อง ในส่วนของประตูบานเลื่อนก็ถูกต้องแล้ว แต่ในส่วนประตูบานเปิดเดี่ยวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแก้ Material กัน คลิกที่ประตู D2 ก่อน แล้วก็คลิกที่ Edit Type จากนั้นสังเกตตัวเฟรมแล้วก็ตัวการ์ดนะครับ ตัวนี้มันเป็น Wood Stain นะครับ ซึ่งเราใช้เป็นตัวพื้น ก็เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ก็คลิกที่ตัว Material นะครับ ทำการ Duplicate ตัว Wood Stain แล้วก็ตัว Wood Stain ตัวตั้งต้นเนี่ย เดี๋ยวเราแก้ไข Rename เป็นพื้น Laminate F2 นะครับ พอเราแก้ชื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปหาตัว Wood Stain ที่เรา Duplicate มาเมื่อกี้ ตัวนี้เดี๋ยวมาคลิกที่ตัว Surface Pattern นะครับ เลือกตรง None Pattern ครับ กดโอเค ก็ Rename ลบตัววงเล็บ 1 ออกไปครับ กดโอเคครับ กดโอเค จากนั้นก็เลือกตัว Wood Stain นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็ตัวการ์ดก็เปลี่ยน กดโอเค ตัว D2 เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัว D3 กัน คลิกที่ประตู D3 แล้วก็ Edit Type ตัวเฟรมเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็น Wood Stain เมื่อกี้นะครับ ที่เราปรับไป โอเค ก็กดโอเคครับ แล้วมันจะมีตัวนี้ ตัวข้างในเนี่ยผมตั้งเป็นการ์ดนะครับ ก็คือเป็น panel ข้างในเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ Material เป็นไม้แล้วก็ใส่ Pattern เข้าไปให้เป็นเกล็ดระบายอากาศนะครับ กลับมาที่ floor plan ครับ ต่อไปผมก็จะทำการวางตัวหน้าต่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง Architecture Window นะครับ แล้วก็เลือกตัว W1 ก่อนที่เราจะวางเนี่ย เรามาดู Sill Height ตรงนี้นะครับ ว่าในแบบเนี่ยกำหนดให้ตัววงกบเนี่ยสูงจากพื้นกี่เซนนะครับ ก็ตัว D1 เนี่ยกำหนดอยู่ที่ 80 เซนนะครับ กำหนดค่าไปนะครับ 80 แล้วก็มาวางตำแหน่งที่กึ่งกลางนะครับ ตัวนี้โปรแกรมคำนวณไว้ให้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น W2 นะครับ ใช้คำสั่ง Windows เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกตัว W2 ตรงนี้กึ่งกลาง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น W3 นะครับ เดี๋ยวผมคลิกไปก่อน จากนั้นผมก็คลิกเลือกที่ตัวหน้าต่างนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนไทป์ตรงนี้เป็น W3 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตำแหน่งตามแบบนะครับ โอเค จัดตำแหน่งนี้ไปด้วยเลย แล้วก็เดี๋ยวแก้ไขตัวขอบเขตของพื้น ต่อไปก็ W4 ครับ อยู่ในห้องน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้ ใช้คำสั่ง Windows เหมือนเดิมครับ เลือกเป็น W4 บานกระทุ้งนะครับ Sill Height ตรงนี้ในแบบเนี่ยอยู่ที่ 1.40 เมตรนะครับ ก็คลิกที่กึ่งกลางได้เลยครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ตัว W1 ก่อน แล้วผมก็ Edit Type ทำการแก้ไข Type Mark นะครับ เป็น W1 W2 ทำอย่างนี้ซ้ำนะครับ จนครบทุกตัวนะครับ W2 W3 W4 โอเคครับ เช็คความถูกต้องที่ 3D View นะครับ ผมก็จะเลื่อนตัว Section Box ขึ้นไปเล็กน้อย ประมาณนี้ ตัว W1 เนี่ย ตัว Sill Height เนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ผิด ก็เดี๋ยวเรามาปรับค่าตรงนี้ก็ได้ คลิกที่ตัว W1 แล้วก็เลือกตัว Select All Invisible View นะครับ เพราะว่ามันผิดทั้งสองทั้งหมดเลย ก็ปรับค่าเป็น 100 มันก็จะปรับลงมาละ ต่อไปตัว W2 W3 ตัวอื่นๆก็ถูกต้องตามแบบนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างประตูและหน้าต่าง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ